อันนี้ของใคร
ของครู
เอา
นี่เหรอ
ดำหมดเลย
ไหนอะ
นี่ใส่เนี่ย
อุ้ย ให้แม่ใส่ให้ได้รับวุฒิแล้วเหรอ
นี่เหรอ
เนี่ยเอาเด็กใส่นี่
โอ้กลับมาจากโรงเรียนเอาวุฒิมา โอ้ได้ใบ ประกาศนียบัตร
แม่หนูใส่เอง
เนี่ยมันจะขาด
มันจะขาดอ้าวอ้าว
หนูใส่เองแม่
หนูใส่เองแหม
นั่น
เออ
ใส่
โอเค
โอเค
โอ้
โอเคว่าท่าน ต้องให้เพื่อน ลองก่อน โอ้ได้วุฒิแล้วไปต่อปริญญาอีก โอ้ หนึ่งความสำเร็จหนึ่งขั้นแล้ว ใช่ไหม ฮะ
ได้ขนมนะ
ได้ขนมน้ำผู้ใดชื่อให้คุณครูแจกบ่
เออแมน
โอ้โห
มาแม่แกะให้
เอานี่ไปเก็บก่อน เก็บไว้ที่บนนอนนะ ที่เตียงนะ
เก็บไว้ที่เดิมนะคะ
เก็บไว้ที่เดิมไว้ดู อืมจักมองเมียนทำเนี่ย
ต้องเมี่ยนเอง
เออเอาไปไว้ เมื่อกี้ตะหน่อยปิดประตู ประตูมันล่มพัดนะปิดประตูแรงจังมาท่าน
เด็กน้อยบางคนกับท่านได้ตื่นอยู่
ฮะ
เด็กน้อยบางคนกับท่านได้ตื่น
นี่นี่บนอน
นอนนอนน้อยเดี๋ยวพวกว่า
ดี
แต่เบิ้ง งาน
เออ มา ปิดประตูแรงจังปิดประตูนี้ด้วย โอเคเก่งมาก มาเมื่อกี้ขนม
เอา
วันนี้กินไปโรงเรียนกินข้าวกับอะไร
หนูได้กิน
ไข่ต้มกับมะม่วง
ไข่ต้มกับมะม่วง
<laughs> ตะกี้บอกแม่ว่าอะไรไม่ได้บอกแม่ว่าข้าวข้าวต้มไม่ใช่เหรอ
ข้าวต้มหรือไข่ต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มอืม
นี่หลอดอ่ะ
หลอดนมตัวน่ะ
หลอดนมตัวนั้นหูหมดเด้อพี่น้อง
ทำไมได้ตลอดไม่เห็นได้นม
ก็ครูไม่เอานมให้
ก็ครูไม่เอานมให้
คุณครูเอาอะไรให้ให้ตลอดเหรอ
ครู ครูเอา ครูเอา เสื้ออันนี้ดูให้
ฮะ
ครูเอาครูเอา ยางนกกับ อันนี้ดูให้
อะไร
รังนก
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้กินอะไรอยู่โรงเรียนกินรังนกเหรอ
วันนี้หนูหนูทำอะไรคุณแม่เห็นหนูทำอะไรคุณครูให้ทำอะไรคะ
ไม่ใช่
ทำอะไร
ทำอะไรก็ไม่รู้
เห็นที่เอามาตากแดดอะอะไร
อะไรอะ อะไรอะก็ไม่รู้
แล้วแล้วทำไมหนูทำได้อะ
เอาอะไรมาตากแดด
ดอกไม้
ดอกไม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มัดย้อม
ย้อม
คุณครูพา
เอาไว้มาตากแดด
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมัน ก็เซาเดี๋ยวคุณครูก็เอามาให้
อืม เดี๋ยวมันก็เซาใหม่เดี๋ยวมันก็แห้งนะ
อืม อืม
คุณครูบอก
มัดย้อมเหรอ
คุณครูบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเปิด
เปิดอะไร
เปิดอันที่เอามาตากนั่นแหละ วันนี้คุณครูจะรีบไปประชุม จ้ะ
ครูจะไปประชุมเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวคุณครูก็มาเหรอ
จ้ะ
ให้ให้พี่พี่เตะ เตะตะกร้อ
พี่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 วันนี้พี่พี่ไปเล่นด้วยเหรอ มีพี่ไหนบ้าง
พี่น้ำหนึ่ง
เหรอ
อ๋อน้ำหนึ่งวิ่งเร็วๆนะ
พี่น้ำหนึ่งลูก ลูกผู้บน
ตีออตี
ไม่ใช่พี่น้ำมนต์ พี่น้ำมนต์ไม่มาเดี๋ยวสายอุ่นมา
เออ
เออ
โอ้น้ำมนต์ไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
น้ำมนต์เป็นใคร
เอาหลอดออกให้เดี๋ยวแม่ออกให้
ใครไปใครไปโรงเรียนบ้างวันนี้
หนูไปด้วย
หนูต้องไปอยู่แล้ว
หนูมิก พาขวัญ
วันนี้ไปสิบสามคน
ว้าไปเต็มพิกัดเลยบ่
มอ
ไปเยอะอยู่ตอนนี้ ขนาดจะปิดเทอมแล้ว
นักเรียนมี
น้ำมนต์ไม่มา
นักเรียนเออน้ำมนต์ไม่มา
ไออุ่นมาเง่มา
เออ
น้องมิกมา
เออ
เออใครนะ ค่ะ
อุ้มอิมมาไหม
อมยิ้ม
ใครอีก
แล้ว
อัญชันมาไหม
มา แล้ว
อะตอมมาไหม
ไม่มา
อืม
แล้วก็ แบมแบมมา
อืม ต้นหอมมาไหม
ไม่มา
ไทเกอร์มาไหม
ไทเกอร์มาไหม
ไม่มา
พาขวัญมาไหม
มา
โตเกียวอ่ะ
ไม่มา
รถเก๋ง
ไม่
รถเก๋ง
มา
รถเก๋งให้ไหม อ๋อ วุฒมาไหมวุฒ
เหี่ยว
เยี่ยวแตกอะ น้องวุฒเยี่ยวแตกแล้ว
เยี่ยวอยู่แล้วเหรอเมื่อวานก็เยี่ยว
เมื่อกี้น่ะคุณครูแต่งตัวให้บูธ
เหรอ้
โอ
ทำไม
บูธเหี่ยวอีกแล้ว
<laughs>
วุฒเยี่ยวสิลูกวุฒยังเด็กอยู่
วุฒยังเด็กอยู่วุฒก็เยี่ยวดิลูก
เห็นไหมเมื่อวานวุฒก็เยี่ยววันนี้วุฒก็เยี่ยวอีกอะ
แม่เมื่อกี้น่ะหนูเห็นบูธเหี่ยวเมื่อกี้น่ะหนูเห็นบูธเหี่ยว บูธไม่เหี่ยวห้องน้ำ
โอ้ยุดเยี่ยวไหนอ่ะ
วุฒเยี่ยวไหนล่ะ
เหี่ยวที่นอน
เยี่ยวที่นอน วุฒเยี่ยวที่นอนเหรอ
วุฒ วุฒไม่ไปเยี่ยวห้องน้ำเหรอเออหนู้ทำไมหนูไม่บอกน้องอ่ะหนูไม่บอกว่าวุฒไปเยี่ยวห้องน้ำสิทำไมหนูไม่บอก
โอ น้องลุกไม่ทันเหรอลูก
น้องตื่นแล้วน้องก็เยี่ยวเลยเหรอ
ไหลโจกโจกเลยเหรอ
อ่า
โอ้
ตีจุกๆไปเลย
อืม แล้วมีเยี่ยวไหม
มิกยังไม่ตื่นเลย
แล้วพ่อแดงไปรับน้องยัง อ๋อพ่อแดงไปแล้ว
ยัง
ยัง
อ๋อเดี๋ยวพ่อแดงก็ไปรับ เขาบอกพ่อแดงไว้แล้ว
เหรอ
จ้ะ ยังไม่ตื่นเลยใช่ไหม มีใครตื่นมาพร้อมหนู
พาขวัญ
อ๋อพาขวัญ
หนูนอนกับใครวันนี้
กับน้องมิกกับไออุ่น
อ๋อ อ๋อนอนกับน้องมิกกับไออุ่น
นอนสามคนเหรอ แล้วหนูตื่นก่อนเพื่อนเลยเหรอ
ไออุ่นตื่นยัง
ยัง
ยัง
เหรอ
นอนหนูไม่ได้นอนเพิ่ง น้องมี ตื่นขึ้นมาหนู น้องมีฝันเห็นน้องเนเน่ น้องเนเน่หลับ
โอ
เหรอ
้
น้องเนเน่หลับไหม ฝันไหม ฝันว่าอะไร
ไม่ฝัน
แม่หนูฝันเห็นน้อง มี ตื่นขึ้นมา น้องมิกก็ตื่นขึ้นมาฝันเห็น น้องเนนี่หลับ
เออ
แล้วเมื่อคืนใครละเมอร้องไห้เงี้ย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  พ่อได้ออกมาเอามานอนด้วยนะ เมื่อคืนนอนน้องนอนตรงไหนน้องเนเน่นอนตรงไหน <laughs> นอนข้างนอกเหรอแล้วตื่นขึ้นมาถามหาพ่อเหรอ
หนูหนูตื่นขึ้นมาบอกพ่อปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
เออถูกต้องปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวแล้วพ่อพาไปเยี่ยวไฟก็ดับ มืดก็มืด หนูตัวตุ๊กแกไหม พูดเร็วพูดเร็วพูดเร็วเก่งมากลูก พูดเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ